อันนี้หนูเขียนขึ้นมาเองค่ะครูซาร่าครูเปรมเขียนขึ้นมาเองค่ะ
เดี๋ยวจะไปท
<laughs> ใช่ค่ะครูเปรมเขียนขึ้นมาเองแล้วก็ทำขึ้นมาเองอะค่ะ มันดีมากเลย อันนี้จะใช้คนละสี อันนี้ก็คือเสียงสั้นจะเป็นสีนี้ เสียงยาวจะเป็นสีนี้ จะไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ย แล้วพอเรามีแบบเนี้ยอนาคตเวลาเราสอนเราก็สามารถเอาอันเนี้ยมาอย่างนี้ได้ด้วยแบบตะ
อืม
ตาอย่างเงี้ยค่ะ ฝึกเล่นเกมสนุกสนุกได้อย่างเงี้ย ทีนี้ตอนแรกพอเราเริ่มเข้าสู่สระทุกครั้งอ่ะครูเป็นจะสอนให้เขารู้จักเสียงก่อน อันนี้สระอะเสียงสั้นอะฝึกครูอ่ะต้องฟังว่าเขาออกเสียงชัดไหมอะอาสั้นยาวแบบเนี้ย แล้วก็เล่นเกมแบบสั้นๆยาวๆ เวลาถ้าเราเล่นเกมอ่ะมันจะช่วยให้เขาอ่ะจำเสียงได้ ดีกว่าไปเรียนเลย แล้วเสร็จแล้วก็ค่อยไปเรียนเขียน อืม เขียนก็
อืม
อืม ก็เขียนครูก็จะเขียนไปพร้อมๆน้องเลย ค่ะ